ร่อนเร่พเนจรหารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่สามสิบสี่ยอดหญิงงาม
โจจือซูเดินเข้าไปในร้านแลกเงินอีกครั้ง คนที่มาต้อนรับกลับไม่ใช่หลงจูผู้เดียวแล้ว พอได้ยินว่าเขามา ชายรูปร่างอวบอ้วนหน้าตาอิ่มเอิบก็สาวเท้าออกมาต้อนรับ คนผู้นี้คิ้วตาเรียว จมูกมีเนื้อมาก ใบหน้าดุจดั่งหมั่นโถวลูกใหญ่ขาวจั๊วะที่ออกมาจากเข่งนึ่ง ดูจะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คน หลงจู้ของร้านแลกเงินค้อมตัวเล็กน้อย คอยตามหลังคนผู้นี้สองก้าวด้วยท่าทีเคารพนบนอบ ทันทีที่เห็นโจจูซูเจ้าตัวก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นจึงถามคล้ายต้องการหยั่งเชิง ท่านคือคุณชายโจหรือขอรับ โจจูซูตอบยิ้มยิ้มอะไรกันผิงอันจำไม่ได้แล้วเหรอ ที่แท้ชายที่ออกมาต้อนรับก็คือซ่งผิงอันเถ้าแก่ใหญ่ซ่งแห่งร้านแลกเงินผิงอัน เล่าลือกันว่าคนผู้นี้แต่เดิมคือพ่อบ้านในคฤหาสน์หนานหนิงอ๋อง พอเจ้านายเก่าไปจากเมืองหลวงแล้วตนเองก็ออกมาค้าขายด้วยเงินเก็บเล็กๆน้อยๆ เพียงไม่กี่ปีก็มีกิจการใหญ่โต กิจการของเขามีอยู่ทั่วแคว้นในปีหนึ่งๆวิ่งวุ่นไปทุกที่ไม่มีผู้ใดรู้ว่าตัวเขาอยู่ที่ใด พ่อค้าต่างถิ่นจำนวนไม่น้อยต่างรู้ว่าเถ้าแก่ใหญ่ซ่งท่านนี้ทำการค้าด้วยความฉลาดเฉียบแหลม ไม่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ซึ่งหาได้ยากยิ่ง เป็นคนที่ซื่อตรงจริงใจและเป็นมิตรมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นตามลำดับ เส้นสายก็พลอยกว้างขวางขึ้นด้วยสกุลซ่งก็ค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ซ่งผิงอันตื่นเต้นยิ่งนักกำชับให้หลงจูปิดร้านและส่งผู้ช่วยร้านกลับไป พอทางโล่งก็เชื้อเชิญโจจูซูนั่งก่อนกล่าว ตอนแรก ตอนแรกบ่าวอยู่แถวๆหยางโจวขอรับ พอได้ยินข่าวจึงรีบกลับมาทันที ลูกน้องดูแลคุณชายขาดตกบกพร่องบ้างหรือไม่ขอรับ นายท่านของข้าบ่นถึงท่านมาตั้งหลายปีเชียวนะขอรับ จากนั้นผิงอันก็ลดเสียงลง ตอนนั้นต้องขอบคุณคุณชายเป็นอย่างมากที่ปิดข่าวเรื่องนายท่านไปจากเมืองหลวงหลายปีมานี้ ชีวิตถึงได้สงบสุข โจจูซูจิบชาอึกหนึ่งก่อนกล่าวด้วยรอยยิ้ม แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นที่ผ่านมาคุณชายเจ็ดสบายดีหรือไม่ หากในใจกลับคิดว่านายท่านของเจ้าไปให้พ้นเร็วขึ้นถึงเรียกได้ว่าสงบสุขต่างหาก ทุกคนจึงได้ใช้ชีวิตสงบสุขอย่างแท้จริง ผิงอันบอกยิ้มแล้วบอก สบายดีมากขอรับสบายดีมากขอบคุณคุณชายที่ระลึกถึง พอข้าน้อยได้ข่าวก็ส่งจดหมายกลับไป เมื่อวานเพิ่งได้รับจดหมายที่นายท่านตอบกลับ บอกว่ากำลังมาทางนี้พร้อมกับต้าอู่ อีกสิบกว่าวันก็คงจะมาถึงขอรับ โจจูซูได้ยินดังนั้นใบหน้าที่นิ่งเรียบก็กระตุกทันที ยุทธภพในจงหยวนก็วุ่นวายมากพอแล้วตัวหายนะนะ ตัวหายนะนั่นยังจะมาก่อกวนอีกปีนี้ช่างดวงซวยดีแท้ภัยธรรมชาติและภัยพิบัติจากมนุษย์มาครบองค์ประชุมเลยเชียว แม้ในใจจะคิดอย่างนั้นแต่ปากเขาก็ยังเอ่ยด้วยความสุภาพจะรบกวนคุณชายเจ็ดและต้าอูได้อย่างไรกันเล่าผิงอันตอบไม่เห็นเป็นไรเลยขอรับนายท่านของข้าอยู่หนานเจียง มานานว่างจนไม่มีสิ่งใดจะทำจะได้ออกมายื่นเซตยื่นสายบ้างนายท่านยังบอกอีกว่าตอนนั้นสัญญากับคุณชายไว้ว่าวันหน้าจะต้องช่วยหาสาวหนานเจียงที่เอวบางหน้าตา งดงามหมดจดมาให้เป็นภรรยาของคุณชายนะขอรับ โจจูซูเหงื่อท่วมรีบบอกนั้นเพียงหยอกล้อกันเล่นหยอกล้อกันเล่นเท่านั้นทว่าในใจเขากลับนึกถึงเหตุการณ์ณลานบ้านร้างเมื่อวันก่อนขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกที่เหวินเคอสิงพูดออกมาด้วยมาดเคร่งขรึมจริงจังว่าข้ากลับอยากอยู่กับเจ้าไปตลอดชีวิตพลันรู้สึกว่าเก้าอี้ที่นั่งอยู่นั้นมีตะปูงอกออกมาจนนั่งไม่สบายรู้สึกผิดปกติไปทั้งตัว ผิงอันทักทายปราศัยเขาสองสามประโยคก่อนจะเข้าเรื่องคุณชายเคยถามเรื่องเกล็ดหลิวหลีบ่าวให้ลูกน้องไปติดตามข่าวแล้วหลายวันมานี้ก็รู้อะไรมานิดหน่อยคุณชายทราบหรือไม่ว่าเมื่อวานมีบุรุษท่านหนึ่งนามเสินเซินเสินเซิน เสินเซิน มา ต้งถิงกับเจ้าอาวาสวัดเซาหลินและเอาเกล็ดหลิวหลีมาชิ้นหนึ่งด้วยโจจูซูนิ่งงันไป เซินเซินประมุขสกุลเซินแห่งซูจงหรือผิงอันพยักหน้าพร้อมกับตอบขอรับคนผู้นี้ไม่ข้องแวะกับทางโลกมานานแล้วแต่คราวนี้จู่ๆก็ปรากฏตัวเห็นชัดว่าได้ยินข่าวที่สกุลจางถูกสังหารจึงอยู่ไม่เป็นสุขแล้วเจอจูซูคิดทบทวนอย่างว่องไวและก็นึกออกทันทีจากนั้นจึงบอกนั่นสินะยามนั้นสกุลรู่ไร้ทายาทสืบสกุลมีเพียงลูกศิษย์ไม่เป็นโล้ไม่เป็นพายแค่ไม่กี่คนที่ส่งต่อให้ หวาฝางหลิงเจ้าสำนักไถซาน หากนับสกุลจางอีกหรือว่าเกล็ดหลิวหลีห้าชิ้นในตำนานจะอยู่ในมือห้าสกุลใหญ่ในตอนนั้น ผิงอันตอบคุณชายโจปราดเปรื่องโดยแท้พอเสินเซินผู้นั้นปรากฏตัวเก๋าชงก็ยอมรับว่ามีเกล็ดหลิวหลีอยู่ที่คฤหาสน์สกุลเกาหนึ่งชิ้นเช่นกันและพูดถึงต้นสายปลายเหตุของสิ่งนี้ออกมาท่านเคยได้ยินตำราหยินหยางกระบี่เฟิงซานและเคล็ดวิชา จักรวาลหรือไม่ขอรับ อืมเคล็ดวิชาจักรวาล โจยูซูขมวดคิ้วพยักหน้าตอบตำราหยินหยางข้าเคยได้ยินมาบ้างแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จว่ากันว่าของศักดิ์สิทธิ์ของหุบเขาหมอเทวดาชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นคืนได้ได้ชื่อว่าไม่มีโรคใดที่รักษาไม่หายกระบี่เฟิงซานก็คือวิชากระบี่ที่ยอดฝีมือไร้เทียมทานนาม หลงเชี่ยนเป็นผู้สร้างสรรค์ไว้เมื่อสามสิบปีที่แล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางสายมาร ครึ่งหลังก็คือกระบวนท่ากระบี่ ครึ่งแรกก็คือกำลังภายใน ซึ่งได้มาจากการทำความเข้าใจเคล็ดวิชาจักรวาล เคล็ดวิชาจักรวาลที่ถ่ายทอดมาจากสมัยโบราณนั้นเสียหายไปไม่น้อย คลุมเครือและเข้าใจยากยิ่งนัก ธาตุไฟเข้าแทรกได้ง่ายมาก ทว่าก็มีพละมหาศาลพลังมหาศาลเช่นกัน ในแต่ล่าไม่มีผู้ใดจะสามารถต่อกรได้ หรือเกาฉงต้องการจะบอกว่าความลับในเกล็ดหลิวหลีก็คือคัมภีร์ยุทธสองชุดที่หลงเชี่ยนทิ้งเอาไว้หรือ ผิงอันพยักหน้าตอบถูกต้องขอรับ จอมยุทธเกาบอกว่าตอนนั้นหลงเชี่ยนธาตุไฟเข้าแทรก ด้านหนึ่งนั้นเพราะความเจ็บปวดที่สูญเสียภรรยา หากในภายหลังความเป็นมารรุนแรงขึ้นเนื่องจากการฝึกยุทธอย่างไม่เหมาะสม หลังจากที่หลงเชี่ยนถึงแก่ความตาย พวกเขาเหล่านั้นก็เจอเกล็ดหลิวหลี เจอวิชาที่ประหลาดที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองวิชานี้และตำราหยินหยาง ของศักดิ์สิทธิ์ของหุบเขาหมอเทวดาบรรจุอยู่ในนั้นทว่าไม่มีการฝึกยุทธใดที่ไม่ต้องทุ่มเท ตอนนั้นพวกเขาคิดว่าของสิ่งนี้อันตรายเกินไป จึงหักเกล็ดหลิวหลีเป็นชิ้นๆ ตกลงกันว่าห้าสกุลใหญ่เก็บรักษาไว้คนละชิ้นไม่ให้วิชามารใดปรากฏในยุทธภพอีก โจยูชูได้ยินแล้วนิ่วหน้าผ่านไปครู่ใหญ่จึงพยักหน้าช้าๆกล่าวเพียง เกาฉงพูดเช่นนี้แหละ ผิงอันบอกด้วยสีหน้าละอายใจบ่าวมีความสามารถจำกัดจริงๆนะขอรับ โจจูซูส่ายหน้ายิ้มยิ้มเทียนซวงกับคฤหาสน์เคหาสน์สี่ฤดู ยังรู้รายละเอียด เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังของโศกนาฏกรรมเมื่อสามสิบปีก่อนนี้ไม่ละเอียดเลยนับประสาอะไรกับเจ้าที่เป็นพ่อค้ากันเล่า เท่านี้ก็ช่วยได้มากแล้ว แต่จะว่าไปห้าสกุลใหญ่ครอบครองเกล็ดหลิวหลี่คนละชิ้น แล้วของสกุลเจ้าล่ะ เจ้าจิ้งไม่ได้อธิบายหรือ ผิงอันพยักหน้าตอบ ประมุขสกุลเจ้าประกาศว่าเกล็ดหลิวหลี่ของสกุลเจ้าถูกขโมยไปไม่พบร่องรอย พอพูดออกไปเช่นนี้ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นในเวลานั้นก็แทบจะอาละวาด เจ้าสำนักวาซานคล้ายมีหลักฐานที่เป็นของจริงพูดราวกับว่าเจ้าจิ้งผู้นั้นฮุบเกล็ดหลิวหลี่ของสกุลจางไป คนที่บ่าวส่งออกไปเมื่อวานบอกว่าเจ้าสำนักวาซานเกือบจะลงมือกับจอมยุทธเจ้าแล้ว โจจูซูจึงนึกถึงเกล็ดหลิวหลี่ชิ้นที่เจอในอุโมงค์ในวันนั้น ดูท่าจะเป็นชิ้นที่หายไปของสกุลเจ้า คนที่ขโมยจะต้องเป็นหนึ่งในสองคนที่ตายไปในคืนนั้น หากไม่ใช่อีเทียนจีก็ต้องเป็นมู่อินเกอ น่าเสียดายที่ทำตัวเป็นตั๊กแตนจับจักจั่น จนถูกผีร้ายจากหุบเขาผีตัวหนึ่งชุบมือเปิด หลังจากนั้นเกล็ดหลิวหลี่ชิ้นนั้นก็จับพลัดจับผลูไปอยู่ในมือเว่นเคอสิงก่อนจะถูกฟางผู้จื้อขโมยไป แต่ตอนนี้ฟางผู้จื้อก็ตายไปแล้ว ทั้งยังเป็นที่น่าสงสัยว่าอาจจะตายด้วยเมือมมือของผีผู้เฒ่า ตั๊กแตนจับจักจั่น นกขมิ้นอยู่ด้านหลัง อุปมาว่ามองเห็นแต่สิ่งที่จะได้อยู่ข้างหน้าแต่หารู้ไม่ว่ายังมีภัยตามมาด้วย โจจูซูรู้สึกว่าในใจทรมานดังไม่เห็นก้อนใหญ่อุดอยู่น้ำย่อยตีกลับอย่างต่อเนื่องในใจคิดว่าเรื่องราวจะยังซับซ้อนกว่านี้ได้อีกหรือไม่เขาบอกลาผิงอันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดตามหาจางเฉิงหลิงตลอดทางโจจูซือไม่ได้เชื่อคำพูดของเกาชงทั้งหมดเมื่อก่อน เขาต้องจัดการข้อมูลจริงเท็จที่รายงานต่อฝ่าบาทในปริมาณมากต้องคัดข้อมูลอันเป็นเท็จทิ้งไปเก็บข้อมูลจริงไว้หากจะสืบสักเรื่องให้กระจ่างต้องตรวจสอบยืนยันต้นสายปลายเหตุเป็นจำนวนมากเสมอทุกอย่างต้องไม่มีพิรุธจึงค่อยกราบทูลขึ้นไปเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะได้ยินสิ่งใดก็เคยชินที่จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเตรียมพร้อมที่จะหักล้างทุกอย่างที่รู้มาในตอนแรกได้ทุกเมื่อ พอเข้าไปในหอสุราเขาเงยหน้าขึ้นมาก็เจอ ก็เห็นเหวินเคอสิงจางเฉิงหลิงเฉาเว่ยหนิงและกู้เซียงอยู่รวมกันสี่คนเจอจูซูยังนึกแปลกใจว่าเหตุใดสี่คนนี้ถึงมาอยู่ด้วยกันได้ จากนั้นเขาก็พบว่าจางเฉิงหลิงและเวินเคอสิงทั้งสองคนต่างอยู่กันคนละมุมโต๊ะสีหน้าเคร่งเครียดยิ่งนักเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าเพราะเหตุใดขณะที่ยก เท้าหมายจะไปทักทายที่ชั้นบน ก็ได้ยินเฉาเว่ยหนิงถอนใจเฮือกใหญ่ความจริงแล้วสิ่งที่ข้ากังวลที่สุดก็คือฝ่ายธรรมะจะขัดแย้งกันเองมากกว่าทุกคนแตกสามัคคีเพราะเกตหลิวหลีไม่เคยได้ยินเรื่องฆ่าสามนักรบด้วยพลับสองลูกหรอกหรือเกรงว่าเหตุวุ่นวายในยุทธภพจะเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้แหละถึงตอนนั้นจะเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับแล้ว ที่ถูกก็คือฆ่าสามนักรบด้วยท้อสองลูกสมัยชุนชิวสี่เชียงหยินเสนอแผนการต่อจิงกงให้มอบลูกท้อสองลูกให้ผู้กล้าสามคนได้แก่กงซุนเจียงเทียงไข่เจียงและกูหยาจือให้พวกเขารับรางวัลตามความดีความชอบต้องให้พวกเขา ต้องการให้พวกเขาเข็นฆ่ากันเองเพื่อกำจัดภัยพิบัติที่จะขึ้นในภายภาคหน้าจึงเป็นเหตุให้สามเจ้าคนนั้นฆ่าตัวตายในที่สุด กู้เซียงถามอย่างโง่ๆและใส่ซื่อว่าสายน้ำอะไรนะเฉาเว่ยหนิงพูดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างใจเย็นท่านกล่าวริมแม่น้ำสายน้ำไม่ได้ไหลย้อนกลับ ท่านหมายถึง หมายถึงท่านเหลาจือวันหนึ่งจิตใจล่องลอยในตอนที่กำลังนอนหลับฝัน เหมือนมาถึงริมแม่น้ำพอมองลงไปเห็นคนตายไหลลงไปพร้อมแม่น้ำทำให้รู้สึกเศร้าสลดยิ่งนักจึงรำพึงรำพันออกมาตามความรู้สึก กู้เซียงเบิกตากว้างนายท่านพี่เฉารู้เยอะจริงๆแถมยังอ้างสำนวนโบราณไว้ด้วย เจอจูซูรู้แล้วว่าเหตุใดจางเฉิงหลิงกับเหวินเคอสิงถึงได้มีสีหน้าเคร่งเครียดเช่นนั้นชายหนุ่มจึงทำเฉยยกเท้าหมุนตัวเตรียมจะออกเดินออกไปข้างนอก ใครจะไปรู้ว่าเวิ่นเค่อสิงคนตาคมปากเสียจะเห็นเข้าพอดี คนผู้นี้เป็นตัวอย่างของคนที่ตายแล้วก็ต้องลากคนอื่นให้เป็นแพะรับบาปไปด้วย เขาเออเขาเขาเอ่ยเรียกอย่างตื่นเต้นทันที อาชวีเหตุใดจะออกไปข้างนอกเสียเล่า รอเจ้ามาครึ่งวันแล้วนะ รีบมานี่เร็วเข้า โจจือซูคิดในใจ ประมุขหุบเขาภูตผีเจาเหวินผู้นี้คงเลวมาแปดชาติแล้วสินะ เจาเหวินแปลว่าดวงซวย <coughs> เหวินเคอสิงลากเก้าอี้อย่างร่าเริงเรียกให้โจจือซูนั่งก่อนจะรินสุราให้เขาด้วยตนเอง เอ่ยอย่างกระตือรือร้นเต็มที่ เร็วเข้าชิมสุราดีของร้านนี้ก่อนรสชาติไม่เลวเลย โจจือซูทำหน้าไร้อารมณ์พยายามจะใช้สายตาประณามอีกฝ่าย เวินเคอสิงสบตากับเขาครู่ใหญ่พลันกระซิบอย่างเอียงอาย ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ <coughs> กู้เซียงเห็นภาพนั้นแล้วก็เอามือข้างหนึ่งปิดตาจางเฉินหลิงพลางบอกด้วยสีหน้าขมขื่น ตาสุนัขบอดหมดแล้ว ตาสุนัขเป็นคำที่ใช้เยาะเย้ยหรือดูถูกเมื่อรู้สึกขยะแขยงหรือหวาดกลัวกับภาพที่เห็น เฉาเว่ยหนิงหน้าแดงกลายเป็นคนพูดตะกุกตะกัก แม่แม่แม่นางกู้ความจริงแล้วไม่ต้องไปอิจฉาที่พี่โจกับพี่เหวินรักกันลึกซึ้งหรอก แม่นางงดงามดุจดังบุปผาจะต้องจะต้องมีคนดีๆแอบชื่นชมคลั่งไคล้อยู่เป็นแน่ กู้เซียงกระพริบตาโตทั้งนั้นทั้งคู่มาทางเขาพลางถามด้วยความฉงนฮะยังเหลืออยู่ที่ใดเล่าเฉาเว่ยหนิงมองตาค้างครู่ใหญ่และตอบเฉยๆแม่นางกู้ข้าเรียกว่าอาเซียงด้วยคนได้หรือไม่ข้าเรียกเจ้าว่าอาเซียง ได้ด้วยคนหรือไม่ โจจูซือก้มหน้าก้มตาดื่มสุราอย่างตั้งอกตั้งใจเตือนตนเองว่าอย่าไปมองอย่าไปฟังไม่เช่นนั้นจะเสียมารยาทชายหนุ่มนั่งประหนึ่งเสือติดจั่นรู้สึกเพียงว่าคลื่นไส้จนลิ้นชาไปหมดแล้วเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดมาที่ดื่มสุราไม่รู้รส ในเวลานี้เองจู่ๆหน้าประตูก็มีผู้มาใหม่เข้ามา ทันทีที่เห็นคนผู้นี้หอสุราที่กำลังอึกทึกครึกครื้นเต็มที่ก็เงียบกริบในพริบตา คนผู้นี้เป็นสตรีนางเดินตรงมาด้วยสายตาแน่วแน่เสี่ยวเอ้อที่ถือจานอยู่มองนางจนตะลึงคลี่ยิ้มน้อยๆจานในมือของเสี่ยวเอ้อที่ตัวแข็งทื่อไปแล้วก็พลันหล่นแตกบนพื้นทันทีเป้ง นางช่างงดงามยิ่ง ชั่วขณะนั้นคนส่วนใหญ่ที่เห็นนางต่างก็คิดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายว่านี่คือหญิงที่งามที่สุดที่เคยเห็นมาในชีวิตนี้ แม้แต่กู้เซียงเองก็ยังเผลอตกตะลึงไปครู่หนึ่งดึงแขนเสื้อเฉาเหวยหนิงกระซิบบอกท่านดูนางสิเป็นเทพธิดาอย่างนั้นหรือใครจะรู้ว่าเฉาเหวยหนิงแค่เหลือบมองตามสายตาของกู้เซียงไปแวบเดียวจากนั้นก็ดึงความสนใจกลับมากระซิบบอก สตรีผู้นี้สายตาแพรวพราวในตำราโงเ่เฮงเรียกว่าดวงตาดอกท้อต้องมีเจตนาไม่ดีแน่ๆมิสู้มิสู้ท้ายประโยคเขาลดเสียงเบาลงมากจนกระทั่งกู้เซียงที่กำลังจ้องคนงามอยู่ก็ไม่ได้สนใจทว่าเวินเคอสิงกลับขำพรืดคิดในใจว่าเฉาเว่ยหนิงเป็นคนทื่อๆก็เลยไม่ชอบสายตาที่มีไหวพริบของผู้อื่นที่ถูกใจก็มีแต่กู้เซียงที่กำลังตาค้าง คนงามผู้นั้นกวาดตามองรอบหนึ่งไม่นานนักก็เดินตรงขึ้นชั้นบนมาทางพวกเขาในตาทั้งคู่ของนางไม่มองผู้ใดทั้งสิ้นตรึงอยู่บนตัวโจจูซูเพียงผู้เดียวในตาหวานฉ่ำราวกับมองเห็นแค่โจจูซูผู้เดียวก็มิปานนางเดินเข้ามาอย่างเนิบช้าเดินอยู่นิ่งข้างๆเขาก่อนจะค้อมตัวด้วยท่าทางใสซื่อบริสุทธิ์และเอ่ยกับเขาข้าให้ท่านเลี้ยงสุราข้าได้หรือไม่ดอกท้อดอกใหญ่ร่วงลงมาจากสวงสวรรค์โดยแท้ลองว่าผู้ใดได้เจอก็ต้องหน้ามืดตาลายกันทั้งนั้นแต่ยังไม่ทันที่โจจูซูจะได้เอื้อนเอ่ยสิ่งใดๆอยู่ๆมือข้างหนึ่งก็ยื่นมาทำลายบรรยากาศขวางกั้นระหว่างพวกเขาทั้งสองเวินเคอสิงล้วงอกเสื้อโจจูซูโดยไม่เกรงใจแม้แต่น้อยเอาถุงเงินของเจ้าตัวไปด้วยความเร็วปานฟ้าแลบต่อมาก็ยัดใส่อกเสื้อตนเองอย่างสง่าผ่าเผยแล้วกล่าวด้วยสีหน้าสงบเยือกเย็นเห็นทีจะไม่ได้นะแม่นาง หึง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 อีกละ จบตอนครับ